ตอนนี้เป็นแบบระยิบระยับมากๆนะฮะกำลังพุ่งเข้ามาหา VY นะครับ เอาละครับกลับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากอีกแล้วนะฮะรายการนี้นะครับก็ไร้สาระเหมือนเดิมครับบ้าๆข้างๆเอานู่นเอานี่มาชนกันนะครับ วินาศสันตโลกันมากมายนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับเรามาดูคอมเมนต์นะครับที่ได้รับเลือกในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับคอมเมนต์นะครับที่ได้รับเลือกในวันนี้นะครับจากคุณไอชาแนลนะครับบอกว่าพี่ครับเอา VY 1 ดวง vs ดาวพฤหัส100 ดวงแฮชแท็กมันบ้ามากแฮชแท็กครั้งที่ 2 ได้เลยนะครับผมจัดให้นะครับอย่างแรกเราไปที่ new กันก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอา VY นะครับมาตั้งไว้ VY อยู่ไหนนี่ ซึ่งมันดวงใหญ่มากๆเลยครับดาวพฤหัสของเราที่ดวงกระตี้เดียวเลยนะครับแต่เอาดาวพฤหัสมา เนี่ยดาวพฤหัสดวงแค่เนี้ยเนี่ยเห็นปะ เหมือนแบบเซกเข็มหมุดอ่ะก็ตี้เดียวนะครับ แต่เราจะเอาชนถึง100 ดวงนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าดาว VY จะมีปฏิกิริยาอะไรแปลกไปหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นผมต้องเรียงให้ครบ100 ดวงก่อนนะครับ มาลุยกัน 1 2 3 4 4 9 5 6 9 7 9 8 9 9 100โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเรามีดาวพฤหัสนะครับล้อม VY นะครับอยู่100 ดวงนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า มันจะสามารถทำอะไร VY ได้หรือไม่นะครับมาดูกันเลยนี่ครับ มา กดเพลย์แล้วนะครับเราจะค่อยๆเร่งความเร็วนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับดาวพฤหัสมันโดนความร้อนนะฮะมันก็จะดวงแดงๆนิดหนึ่งนะครับโอ้ มา ตอนนี้เป็นแบบระยิบระยับมากๆนะฮะกำลังพุ่งเข้ามาหา VY นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังพุ่งเข้ามาแล้วนะครับ กำลังพุ่งเข้ามาแล้วนะครับเราจะค่อยๆนะครับความเร็วมันสวยดีเหมือนกันนะเหมือนแบบ แบบนิวเคลียร์อะเหมือนแบบผมกำลังทำการทดลองวิทยาศาสตร์อะไรอยู่แต่ว่าไม่ใช่เลยครับเป็นคือดาวพฤหัส100 ดวงนะฮะ ดูสิ นี่นะฮะกำลังพุ่งเข้าชนนะฮะ ดู สวยงามเหมือนกันนะ มองไปมองมานะครับ เอาละฮะเอาละฮะท่านผู้ชม มาดูกันนะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับพุ่งชนเข้าไปแล้วนะครับบึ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 บมีนะครับมีร่องรอยการชน รอบดาว VY เลยนะครับ มีไฟแพบๆๆออกมาด้วยนะฮะ มาเร่งความเร็วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะฮะ ดาว VY นี่ครับแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับดูดิ แทบจะเป็นดาว VY ดวงเดิมเลยนี่ครับ โอเคท่านผู้ชมภาพก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับดาวพฤหัสไม่สามารถทำอะไรดาว VY ได้เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับกับความบ้าอะไรแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะให้ความบ้าท่านผู้ชมมาอยู่ในคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กมันบ้ามากด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่แฮชแท็กมันบ้ามากผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดติดตามไว้กันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วขอให้ทุกท่านนะครับได้รับประสบการณ์ดีๆจากเกมต่างๆมากมายในโลกวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบาย